คุณผู้ชมคะปัจจุบันนะคะมิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นการโทรมาหลอกเราก็ตามนะคะหรือว่าจะส่งผ่านลิงก์ต่างๆนะคะให้เราเนี่ยหลงเชื่อเข้าไปกดเพื่อที่จะดูดข้อมูลของเราแล้วก็ดูดเงินในบัญชีของเราด้วยค่ะวันนี้นะคะเราจะมารู้เท่าทันอาชญากรรมออนไลน์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรานะคะซึ่งกสทชเองเขามีมาตรการอย่างไรในการที่จะป้องกันเรื่องเหล่านี้บ้างเราจะพูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานกสทชเขตสามสิบสามพิษณุโลกนะคะผอ.ศักดิ์ศรีว่องไวตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
ผอคร
ครับสวัสดีครับ
ับ
ตอนนี้ที่พบเห็นบ่อยๆเลยคุณมิจฉาชีพเขาปรับตัวมาในรูปแบบไหนกันบ้างคะผอ.
อ่ะ ครับ
คือ ต้อง เล่ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เราเราตามเขาก็ไปหนีหนีหนีเราไปเรื่อยๆ
เขาก็หนีเราอีก
อืม
ตั้งแต่เราบล็อก
ครับ
อืม
เอสเอ็มเอส
ผม
ที่ไม่ต้องการนะครับ
ค่ะ
ให้กดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วก็โทรออกเนี่ย
อ๋อคือก่อนหน้านี้มันจะมีในเรื่องของลักษณะของ เอส เอ็ม เอส ที่จะส่งมาเป็นลิงก์
ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเดี๋ยวผมกดก่อนผมกดก่อนเลย
เขาก็จะเจอเขาก็จะเจอเลยมาเป็นรูปแบบของ
กดเลยครับ
เอส เอ็ม เอส ค่ะคุณผู้ชมคะ
เบอร์ไหนนะครับผออีกรอบหนึ่ง
กด กดดอกจันหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดแล้วก็โทรออก
ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วโทรออกอันนี้คือ
ครับ
อ่า
ป้องกันในเรื่องของ
ป้องกันเอสเอ็ม
เอสเอ็มเอส
เอสหรือข้อความที่เราไม่ได้สมัคร
คุณผู้
ข้อความ
อืม
ชมครับ
ที่เราไม่ต้องการ
นี่เราเราพอเราพิมพ์แบบนี้นะมันขึ้นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมฮะดอกจานหนึ่งสามเจ็ดเป็นฟรีเบอร์ฟรีนะครับระงับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส โฆษณามือถือนี่ผมเห็นเลยเนี่ยเป็นข้อมูลแบบนี้เลย
อ่าซึ่งลักษณะของเอส เอ็ม เอส ที่จะมาหลอกลวงที่จะสามารถกดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดไปป้องกันได้ค่ะมันก็จะมีในเรื่องของการบอกว่าเราได้รับสิทธิประโยชน์อะไรแบบนี้
นี่เลยนะฮะ อ่า ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือมาล่อใจต่างๆเลยว่าเราได้สิทธิพิเศษได้รางวัลได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
ครับผม
ลักษณะนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นในประเทศ แต่ถ้า
ค่ะ
ตอนหลังเขาก็ไปต่างประเทศแล้ว
เขาหนีเราไปอยู่ต่างประเทศแสดงว่าดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรออกเนี่ยบล็อกได้เฉพาะ
หนีเราไปต่างประเทศครับ
เอส เอ็ม เอส ที่ในต่างในประเทศเราเท่านั้นถ้าเกิดเป็นต่างประเทศต้องจัดการยังไงคะผอ.
ในประเทศ ครับ ก็ทางกสทช.ร่วมกับผู้ประกอบการโทรศัพท์ทุกรายนะครับก็
ครับ
ให้กดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก อันนี้หลายตัวหน่อย
อ่า
ดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม
ครับผม
เหลี่ยมโทร
สี่เหลี่ยมและโทร
แล้วโทรออก
ออก
ออก
อันนี้เป็นการบล็อกข้อความแล้วก็เบอร์โทรจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มาจากต่างประเทศ
คือตอนนี้กสทช.ร่วมมือกับทุกเครือข่ายโทรศัพท์ถูกต้องไหมฮะทุกคลื่นเลยเพราะฉะนั้นแล้วคุณใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวจบเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่ะมีอะไรอีกครับผอ.ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นเบอร์มาจากต่างประเทศเราก็
ค่ะ
ให้ขึ้นเครื่องหมายบวกไว้
อ่า
บวกหกเก้าเจ็ดนำหน้า
อ่า
เหมือนคุณเพิ่งเจอนะ
ผมเพิ่งเจอเลยนะฮะจะมีตัวบวกแล้วก็จะมีเลขอะไรเยอะแยะ
ใช่ใช่
เยอะ
ไปหมดเลยคุณ
ใช่
มาก
ผู้ชมฮะหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นปกติแล้วเบอร์โทรศัพท์เรามันจะ
ครับ ครับ
สิบตัว
มีแค่ สิบหลัก
ครับ
ค่ะ
หรือสิบหรือนิดนิดหน่อยหน่อยๆเท่านั้นเองนี่ปาไปยาว
อืม
ยาวเลยยาวเลยอันนั้นเป็น
มากผอ
เป็นโทรศัพท์เขาเรียกว่าระบบ วี โอ ไอ พี
ครับผม
ค่ะ
ที่โทรมาจากต่างประเทศ
อ
อ๋อ
ื ม
อันนี้ทางกสทช.แล้วก็ทางผู้ประกอบการก็ให้โชว์เบอร์เลยว่า
อืม
ถ้ามีเลขบวกนำหน้า
ครับผม
บวกหกเก้าเจ็ดหรือบวกอะไรต่างๆ แสดงว่าเป็นเบอร์ที่โทรมาจากต่างประเทศ
อื
อันนี้เราก็ไม่ต้องรับหรือตัด
ม
ค่ะ
ทิ้ง ถ้าจะให้ไม่เบอร์พวกนี้ไม่ให้เข้าก็คือกดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมโทรออก
ครับ
อ๋อ
อันนี้
อ่า
อ่ะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ต้องแยกแบบนี้ เอส เอ็ม เอส แต่ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดสี่เหลี่ยมดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรออกเลยบล็อก
ครับผม
ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่อาจจะมาหลอกลวง แต่ถ้าเกิดจะไม่อยากให้เบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยบวกหกเก้าเจ็ดอะไรที่มาจากต่างประเทศโทรหาเราได้ ให้กดดอกจันหนึ่งสามแปด
อ่า
ถูกต้องไหมคะ
ครับใช่ครับ
ดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมต้องเป็นเบอร์นี้เท่านั้นนะคุณ
หนึ่งสี่เหลี่ยม ก็
แล้วโทร
บล็อก
ผู้ชม
ออกอืม
ไว้เลยบล็อกไว้เลยครับ
อ่าในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส เนี่ยคุณผู้ชมครับที่ทางด้านของผอ.ได้กล่าวไป คือ เอส เอ็ม เอส บางทีส่งมาแล้วมันมีลิงก์
ค่ะ
ติดมาแบบนี้นะฮะ คุณใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวจบ แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับผอ.คือมิจฉาชีพมันก็มีการผันตัว
อืม
ปรับเปลี่ยนวิธีในเรื่องของการมาหลอกลวงพี่น้องประชาชนอยู่เรื่อยๆ อย่างนี้เนี่ยเราอยากจะแบบแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมยังไงได้บ้างที่จะแบบมีสติในการแบบยับยั้งชั่งใจ
ใช่ครับ ครับก็อย่างข่าวเมื่อเมื่อวานครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ก็ขึ้น
อืม
ที่พระนะครับพระท่านได้รับ ได้รับโทรศัพท์ก่อน
ครับ
อืม
จากกรมที่ดิน
อืม
ให้อัปเดตเพราะว่ากรมที่ดินเนี่ยเขาจะมี Smart Land เป็นแอปพลิเคชันของกรม
โอ
ค่ะ
ที่ดินครับ
้ ครับ
อันนี้ก็โดนมาหลายรายแล้ว
อืม
ครับว่า
อืม
ให้ทำการอัปเดตเรื่องของโฉนดที่ดิน
ค่ะ
อืม
ท่านก็ไปอัปเดต
อืม
พอไปอัปเดต กลายเป็นว่าเขาให้สแกนทั้งใบหน้า ครับลงข้อมูลอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพื่อเป็นการอัปเดต
ครับ
เงินสูญไปแสนสี่
อ๋อ
โอ้โห
นี่คือเป็นรูปแบบใหม่ที่เพิ่งพบแล้วก็เอามานำเสนอข่าวให้กับคุณผู้ชมได้ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ
อืม
เพราะตอนนี้มาในรูปแบบของการอัปเดตเรื่องของที่ดิน
ครับ
ครับ
อะไรต่างๆแบบนี้แล้วด้วย
อืม
ที่ดินของไฟฟ้าก็จะบอกคิดค่า เอฟ ที ไฟฟ้า
ครับผม
อืม
เกิน
อืม
ให้ติดต่อตามลิงก์
ครับ
ค่ะ
ก็จะแนบลิงก์มาของไฟฟ้า
คือคุณผู้ชมปัจจุบันนี้เนี่ยตามแอปพลิเคชันต่างๆที่ออกมา มันจะต้องมีการยืนยันตัวตน
ค่ะ
นั่นก็คือเราจะต้องใช้ใบหน้าของเรายืนยันก่อนนะฮะ
อ่า
แล้วก็จะมีรหัสที่ปกติจะมี สี่ ตัว ตอนนี้ก็เริ่มมี
ค่ะ
หก ตัว
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอาชญากรรมหรือว่ามิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยเขาจะไปก๊อปปี้หมายถึงเอาข้อมูลที่มันเป็นความเป็นจริงนี่แหละ
ค่ะ
เอาไปสร้างเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่ง แล้วก็มาบอกให้คุณอัปเดต โดยการถ่ายรูปบ้างล่ะ เอาข้อมูลที่เป็นรหัสใส่ลงไปบ้างล่ะ เพื่อที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นไปใช้จริงๆในแอปพลิเคชันอืม
ค่ะ เออ ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีอีกหลากหลายมาตรการ
ครับ
อันนี้ผอ.กำลังจะมีตัวอย่างเหรอคะ
ให้แอปจริงของกรมที่ดินนะครับ
อ่า
อ่า เดี๋ยวให้ดูเลยคุณผู้ชม
คือ
และ
ครับ
แต่ละกรมแต่ละหน่วยงานเนี่ย
ของแอปจริงเนี่ยเขาจะมีวิธีป้องกันไว้ให้เลย
นี่คุณผู้ชมอันนี้คือแอปจริงนะฮะเขาจะเขียนไว้เลยว่ากรมที่ดินหนึ่งเลยไม่โทรหาคุณผู้ชมฮะนี่เขาจะเขียนไว้เลย ไม่โทรหาไม่ขอแอดไลน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระวังมิจฉาชีพหลอกดูดเงินอันนี้คือต้องบอกไว้เลยนะ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าคุณเจอที่เขาบอกว่าโทรเข้ามา ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
ตัดทิ้งไปได้เลย
แอปจริงของกรมที่ดินจะไม่มีการโทรหาไม่มีการให้
อืม
add ไลน์ไม่มีการให้โอนเงินด้วยแล้วควรที่จะไปติดต่อที่ที่ทำการที่ดินต่างๆ
ครับ อืม
ที่อยู่ใกล้บ้านของเราเลยนะคะ ทีนี้หลายคนบอกว่าอยากจะมีแอปพลิเคชันต่างๆของกสทชเองที่จะเอาไว้ในมือถือของเราเพื่อเป็นการคัดกรองมิจฉาชีพต่างๆ
อืม
ของเราเองมีด้วยไหมคะ
มีไหมครับ
มีนะครับสามล็อก
อืม
ค่ะ ชื่อแอปพลิเคชัน
ครับสามล็อก
สามล็อกจะสามารถคัดกรองอะไรมิจฉาชีพอะไรได้บ้างคะ
บล็อกเบอร์โทรที่ไม่ต้องการเบอร์ เบอร์แบ็คลิสต์นะครับ
อ่า
ครับ
เพราะกสทชทำ ทำ Scam Alert นะครับ
ค่ะ
อืม
อ่า Scam Alert นี่เป็นการรวบรวมค่ะ
Scam Alert ก็คือ ครับรวบรวม ตัวอย่างการฉ้อโกงต่างๆผ่านระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่
ครับ อืม
ค่ะ
และสื่ออิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะครับเข้าไปในระบบ Scam Alert
ครับผม
อันนี้ข้อมูลอันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับตำรวจไซเบอร์
อ๋อ จะเชื่อมกันเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณมีตัวนี้แล้วแล้วก็นะคุณผู้ชมถ้าคุณโดนหลอกหรือว่าคุณโดนมิจฉาชีพเหล่านี้มา
ค่ะ
มันเข้าสู่ระบบป้องกันเลยโดยอัตโนมัตินะฮะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าทุกอย่างแล้วคือมิจฉาชีพแต่เริ่มต้นเลยถ้าเกิดจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยก็คือคนที่อาจจะเป็นเขาเรียกว่าซิมผีบัญชีม้า
อืม
ครับ
อ่า
ผอคะเรื่องของซิมผีบัญชีม้าปัจจุบันกฎหมายกับการดูแลหรือว่าการจัดการคนที่รับจ้างเปิดซิมต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้กสทช.ก็ให้ผู้ถือครองซิม ห้าซิมนะครับ
ค่ะ
ซิมที่ตั้งแต่ห้าซิมเนี่ยให้ยืนยันตัวตนภายในเดือนมิถุนาก็อันนี้ผ่านมาแล้ว
อ่าผ่านมาแล้วด้วย
ครับจำนวน สามแสนแปดหมื่น ราย
อ๋
โอ
ครับ
อ
ต้องไปยืนยันตัวตนว่าคุณมีความจำเป็นอะไรที่ต้องใช้ซิมเกินห้าซิมเนี่ย
้ อ๋อ หมายถึงต้องเป็นชื่อเราต่อหนึ่ง
ต่อหนึ่งคน
ใช่
คน
ค่ะ
คนต่อหนึ่งคน
สมมุติว่าผมภูผาวัฒนาปีดากุลชื่อนี้เนี่ย คุณจะไปเปิดซิม หนึ่ง สอง สาม สมมุติเราใช้ประมาณ ห้า เครื่อง
ครับ
ค่ะ
คุณจะต้องไปยืนยัน แล้วคุณจะต้องไปให้ข้อมูลเขาด้วยว่าทำไมคุณถึงจะต้องเปิด ห้า ซิมนี้
ใช่ครับ
มีความจำเป็นอะไร
ใช้ในเรื่องของ อ่า สถานประกอบการหรือใช้ในด้านไหนบ้าง
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาใน
ถูกต้องค่ะ
ในสมมุติว่าคนที่ใช้ซิมเยอะๆนี้มักจะต้องทำอาชีพอะไรยังไงครับผอ
ก็ไม่น่าจะเกินห้า
ไม่ควรเกิน
ส่วนใหญ่อืม
ครับ
อ่า บางทีเราเจอไหม ตรวจพบเจอไหม บางทีแบบ ชื่อเราเราไม่ได้เป็นคนเปิดเลยอะ แต่ทำไมชื่อเรามันไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นี้ไม่คุ้นเลยอะไรอย่างนี้เลย
นั่นแหละครับซิมผี
โอ
อ่า
้
เราทำเอกสารหล่นหรือว่ามีเราไปสมัคร สถาบันการเงินหรืออะไรต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ที่เขาเอาข้อมูลเราไป
อืมเขาก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้ไปเปิดเป็นซิมผีอีก
อืม
ใช่ครับ
และซิมผีพวกนี้ก็จะโทรมาหลอกพี่น้องประชาชนคนอื่นๆต่อไปด้วยซึ่งไม่น่าเชื่อว่าในประเทศไทยของเรามี
ใช่ครับ
อืม
คนที่ครอบครองซิมเกินห้าซิมเนี่ยสามแสนแปดหมื่นรายด้วยกัน
เยอะนะคุณผู้ชม
แล้วก็ทั้ง สามแสนแปดหมื่นรายต้องไปชี้แจงกับกสทชนะว่าคุณมีความจำเป็นอะไรถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นดำเนินการต่อไปคือจะดำเนินการตามกฎหมายหรือว่าเราจะระงับซิมเหล่านั้นนะ
อืม
ระงับครับ
คะผอระงับไปเลยไม่ต้องใช้
ให้ผู้ประกอบการ เอ เอส ดี แท็ก ทู ต่างๆระงับ
อืม
ระงับเลย ถ้าคุณไม่ไปยืนยันนะคุณผู้ชมแต่ก็ผ่านในช่วงของการยืนยันมาแล้วด้วย
ใช่ครับ
เลยเวลามาแล้ว
นะ เลยเวลามาแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องของการระงับ
ค่ะ
เราแต่เราจำเป็นจริงๆเราสามารถไปติดต่อเครือข่ายต่างๆเพื่อเปิดเบอร์ใหม่เข้ามาได้ถูกต้อง
ค่ะ
ได้ครับ
ไหมฮะได้เป็นปกตินะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าสมมุติมันเกินไปอีกเนี่ยคุณก็ต้องไปให้ข้อมูลอยู่ดี
ใช่
ใช่
เออว่าคุณเปิดมาทำไมมันมีเหตุผลของมัน
<laughs> ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าณตอนนี้เองจะรับสายใครแต่ละครั้ง
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เมมเบอร์โทรศัพท์ไว้เนี่ยบางทีคิดแล้วคิดอีกนะ ไม่ใช่แค่หมายเลขที่ขึ้นต้นด้วยบวกหกเก้าเจ็ดอย่างที่ผ
อืม
ครับ
อบอก บางทีเบอร์แปลกๆ เราเองก็ไว้วางใจไม่ได้
ครับผม
ช่วงสุดท้ายอยากให้ผอเน้นย้ำหน่อยค่ะ ในเรื่องของการดูแลตัวเองหรือว่าระมัดระวังให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพออนไลน์เชิญค่ะ
อืม
ครับ คือตอนนี้กสทช.เราได้ปราบปรามหลายอย่างนะครับ อย่างตำรวจไซเบอร์ก็ได้ไปปราบ
ค่ะ
เป็นรถเคลื่อนที่ครับ ส่ง เอส เอส ไปหลอกลวงประชาชน
ครับ
อืม
อันนี้ก็ปราบมาแล้ว
ค่ะ
ทีนี้อย่างในภาพนี้นะครับ ก็คือ
ค่ะ
ในแนวชายแดนนะครับ
นี่ คุณผู้ชมฮะ
ครับ
อืม
ก็คือแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยจะไปอยู่ตามแนวชายแดน
ครับ
ค่ะ
ทางด้านแม่สอดแม่สาย กสทช.ก็ ให้ผู้ประกอบการนะครับ ที่มีเสาสัญญาณ เสาสัญญาณในแนวชายแดนเนี่ย
อืม
ไม่ให้ไม่ให้ข้ามแดน
ค่ะ
ครับ
ครับ ปกติตอนนี้เขามีเสาสัญญาณข้ามแดนแต่เราไม่ให้ข้าม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็ไปจับกลุ่มอย่างนี้ครับ ส่ง Wi-Fi ข้ามแดนไป
โอ
อืม
พวก้นี้ เพื่อในไอของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราก็ตัดวงจรแล้ว
ค่ะ อ่า
อืม
ก็คือกสทชเองก็ทำงานอย่างต่อเนื่องคุณผู้
ครับ
ครับ
ชมคะมีการตัดวงจรในหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามิจฉาชีพเนี่ย คือเขาใช้ความรู้ความสามารถที่มีในทางที่ผิดเนี่ย
อืม
เขาก็พยายามที่จะหนีกลไกต่างๆของกสทช
ครับ อืม
แต่เราเองนะคะ จะต้องเริ่มที่ตัวเรานี่แหละ
ครับ
ก็คืออย่างที่ผอบอกไปนะคะ ไม่เชื่อใครง่ายๆ ไม่โอนไว ไม่เชื่อใจใครก่อนนั่นเอง
ครับ
ก็คือต้องมีสตินะคุณผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเสียเงินสูญเสียทรัพย์สินที่ตัวเองตั้งใจหามาทั้งชีวิตนะบางทีคือเก็บเงินไว้ใช้ในยามแก่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจบเลยนะเอาไปให้มิจฉาชีพแล้วการตามจับมาเนี่ยมันค่อนข้างยากด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะว่า
ครับ
นะฮะ
บางครั้งเนี่ยเขาอยู่ในต่างประเทศนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ผอ.ศักดิ์ศรีว่องไวค่ะ
ครับ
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 ผู้อำนวยการสำนักงาน กสทช.เขต สามสิบสาม พิษณุโลกนะคะ กับข้อมูลดีๆ ความรู้ดีๆ ที่เราเนี่ยจะได้นำมาใช้เป็นเกราะป้องกันตนเองจากมิจฉาชีพด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ